Hey Siri สวัสดีสิริฉันคือแฟนสิงห์บลูเชลซีอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะจ๊ะ คนที่ใช่เปอร์ตีชี้เชลซีควรทุ่มสุดตัวล่าฮาแลนด์ร่วมทัพเอ็มมานูเอล เปอร์ตีอดีตมิดฟิลด์คนดังระบุในช่วงซัมเมอร์นี้เชลซีควรจะทุ่มสุดตัวเพื่อเอาเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์มาเสริมคมโดยบอกว่าฮาแลนด์ คือนักเตะประเภทที่ สิงโตน้ำเงินคราม กำลังมองหายูเอ็มมานูเอล เปอร์ตีอดีตยอดกองกลางชาวฝรั่งเศสกล่าวว่าเชลซียอดสโมสรของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจำเป็นต้องทุ่มสุดตัวเพื่อดึงเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ดาวยิงคนเก่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพให้ได้ในฤดูกาลล่าสุดเชลซีประสบความสำเร็จจนถึงขนาดได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปครอง แต่หลายคนก็มองว่าขุมกำลังของพวกเขายังมีจุดที่ต้องปรับปรุงอีก โดยเฉพาะในแนวรุกจากการที่ฤดูกาลก่อนนักเตะในตำแหน่งกองหน้าทำประตูได้ไม่เยอะเท่าที่ควร ซึ่งฮาแลนด์ ก็คือคนที่มีข่าวกับพวกเขาอย่างหนักตลอดช่วงที่ผ่านมา เปอร์ตีซึ่งเคยเล่นให้เชลซีเผยว่า ผมจะพูดแบบให้เข้าใจง่ายๆเลยนะ โอลิวิเย่ ชิรูมีแววที่จะย้ายออกจากเชลซี ส่วนแทมมี่ อับราฮัม ก็อาจจะย้ายออกไปอยู่กับทีมอื่นด้วยสัญญายืมตัว ขณะที่ติโม แวร์เนอร์ก็ยังไม่สามารถทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง แถมไคฮาแวร์ตก็ไม่ใช่กองหน้าด้วยเชลซีต้องการกองหน้าคนใหม่ และต้องเป็นคนที่ทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำ ฮาแลนด์คือคำตอบของเรื่องนั้นเขาแข็งแกร่ง ทรงพลังและยังอายุน้อยจนทำให้มีอนาคตที่สดสอนออยู่ คุณค่าของฮาแลนด์มันก็สูงลิบอยู่แล้วและการที่เขามีความสัมพันธ์กับโทมัส ทูเคิลก็ทำให้มีโอกาสที่เขาจะย้ายมาอยู่กับเชลซีมีมากขึ้น ในแง่ของเกมรุกนั้นเขาอาจจะเป็นจอมจบสกอร์ที่เชลซีกำลังต้องการได้เลยผมนึกภาพออกเลยว่าการประสานงานระหว่างเขากับเมสันเมาท์ ฮาแวร์ต คริสเตียน พูลิซิส และฮาคิม ซิเยกจะทำให้เขาทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำกับการเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เชลซีต้องการกองหน้าชั้นยอดมันก็แค่นั้นแหละอเนลกาแนะเอ็มบัปเป้ย้ายค้าแข้งพรีเมียร์ลีกหากอยากได้บัลลงดอร์นิโกล่าอเนลกาอดีตกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสออกมาชักชวนให้ คิลิยัน เอ็มบัปเป้ดาวยิงรุ่นน้องให้ย้ายมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีก หากต้องการคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในอนาคตตามรายงานจาก The Athletic ดาวยิงวัย 22 ปีตกเป็นข่าวเตรียมย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์ หลังจากที่เจ้าตัวได้แจ้งกับผู้บริหารของสโมสร ปารีสแซงต์แชร์กแมง ว่าจะไม่ต่อสัญญาใหม่กับทีมในขณะที่เอ็มบัปเป้ตกเป็นเป้าหมายของยักษ์ใหญ่จากลาลีกาอย่างเรอัลมาดริดเจ้าตัวยังมีข่าวกับลิเวอร์พูลของเยอร์เก้นคล็อป หลังเคยให้สัมภาษณ์ว่าประทับใจในการทำทีมของนายใหญ่ชาวเยอรมัน อย่างไรก็ตามอเนลกาก็ได้กล่าวไว้ในคอลัมน์ของตนใน The Athletic โดยเสนอว่าหากดาวยิงเปแอเช่ต้องการความท้าทายและก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะ บัลลงดอร์เขาควรย้ายมาเล่นในอังกฤษซึ่งเป็นลีกที่โหดหินที่สุดในยุโรป ถ้าคุณอยากจะได้รางวัลบัลลงดอร์ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณควรมองว่าเพื่อที่จะเดินตามรอยของคริสเตียโนโรนัลโดและลีโอเนลเมสซี่ คุณจะต้องแข่งขันกับสิ่งที่ดีที่สุด ลีกฝรั่งเศสนั้นไม่ง่ายอย่าเพิ่งเข้าใจผมผิดไปแต่ผมกำลังคิดว่าลีกที่ยากที่สุดคือที่อังกฤษ ดังนั้นถ้าคุณต้องการเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุด คุณต้องทำในสิ่งที่ทำให้กับปารีสแต่แค่เปลี่ยนเป็นลิเวอร์พูล เชลซี แมนซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หรืออาร์เซนอล อเนลกากล่าวมาเงียบเงียบเชลซีรุกคืบซุ่มทาบไว้ เสริมแกร่งแนวรับเชลซีเล็งคว้าตัวเบนไว้กองหลังไบรตันมาร่วมทัพพร้อมแจ้งเจ้าตัวสนใจเซ็นจริงความเคลื่อนไหวของทัพสิงห์บลูเชลซี ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังให้ความสนใจคว้าตัวเบนไว้กองหลังดีกรทีมชาติอังกฤษของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนวัย 23 ปีมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ พร้อมมีรายงานเพิ่มเติมจากสื่อประเทศอังกฤษว่า นอกจากเชลซีแล้วยังมีทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนใจและพร้อมเจรจาคว้าตัวเบนไว้มาร่วมทีมทว่าเชลซีดูมีความคืบหน้ามากกว่าหลัง ได้แจ้งให้นักเตะทราบถึงความสนใจที่จะเซ็นมาร่วมทีมแล้ว สำหรับเบนไว้ประเดิมฤดูกาลแรกในพรีเมียร์ลีกได้น่าประทับใจเจ้าตัวลงสนามให้ทัพนกนางนวลซีซั่นล่าสุดมากถึง 36 จาก 38 เกม จนเจ้าตัวมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษชุดลุยยูโร 2020 และลงเดบิวต์ให้ทีมชาติในเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติโรมาเนียในช่วงก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ไปแล้ว กูรูเชื่อเบนไว้เลือกไปเชลซีหากยื่นข้อเสนอสู้กับอาร์เซนอลโนเอลวีแลนกูรูชื่อดังกล่าวกับเว็บไซต์ฟุตบอลอินไซเดอร์โดยเชื่อว่าเบนไว้กองหลังของไบรตันจะเลือกย้ายไปเล่นให้กับเชลซีมากกว่า อาร์เซนอลคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกหลังจากที่มีรายงานว่าทีมเจ้านกนางนวลได้ตอบรับข้อเสนอของเดอะกันเนอร์สจำนวน 50 ล้านปอนด์ในการขอซื้อกองหลังวัย 23 ปีวีแลนก็เชื่อว่าหากทีมของโทมัส ทูเคิล สนใจยื่นข้อเสนอเข้ามาสู้ในดีลนี้ก็มีสิทธิที่พวกเขาจะตัดหน้าคู่แข่งได้ ถ้าคุณลองให้ไว้เลือกระหว่างเชลซีและอาร์เซนอลตอนนี้ผมว่าเขาจะเลือกเชลซีเพราะพวกเขาได้ไปเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ในฤดูกาลหน้าพวกเขาเป็นแชมป์แชมเปี้ยนลีกและสโมสรก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆภายใต้การทำทีมของโทมัส ทูเคิลตัวผู้เล่นก็ล้วนสุดยอดทั้งนั้นและพวกเขาได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกตอนนี้เชลซี ได้เปรียบทุกมุมในฐานะผู้เล่นคุณจะต้องมองหาที่ที่ทำให้ประสบความสำเร็จเชลซีคือหนึ่งในสโมสรระดับท็อปของยุโรปณเวลานี้ซึ่งถ้าให้เบนไว้เลือกผมว่าเขาต้องเลือกเชลซีแน่ๆอีกพาเลสคอนเฟิร์มแมนยูไนเต็ดเหมาะกับไรซ์มากกว่าเชลซีแอนดรอส ทาวเซนปีกตัวกลั่นของคริสตัลพาเลสยืนยันหนักแน่นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่เหมาะสมกับดีไคลไรซ์มากกว่าเชลซี ผู้ตกเป็นข่าวลือร่วมกันหนักมากมานานนับปี เชลซีมีแท็กติกแตกต่างจากทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกอย่างชัดเจนโดยเฉพาะตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวสุดท้ายจะไม่ใช่กลางรับที่ไล่ทำลายเกมคู่แข่ง แต่เน้นหนักไปที่เรื่องการพักบอลและเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกด้วยการจ่ายบอลอันแม่นยำมากกว่า อดีตปีกไก่เดือยทองกล่าวกับทอล์กสปอร์ตสูตรนี้ถูกนำมาใช้ครั้งแรกในยุคของซารี่ต่อเนื่องมาจนถึงทูเคิล โดยให้จอร์จินโญ่เป็นตัวสุดท้ายเพื่อเชื่อมเกมส่วนกองเต้ที่เป็นกลางรับธรรมชาติถูกดันขึ้นสูงนิดหน่อยเพื่อให้ไล่บอลได้สูงตั้งแต่แดนหน้าโดยมีโควาซิชเป็นลูกหาบคนสำคัญคุณเห็นภาพไหมว่านี่คือ3ประสานมิดฟิลด์ที่สมบูรณ์แบบทั้งตำแหน่งบทบาทไปจนถึงแท็กติกปรัชญาสำหรับเชลซีแถมดูเหมือนพวกเขาจะอยู่เล่นร่วมกันไปอีกนาน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมดีแคลนไรซ์จึงไม่เหมาะกับทีมนี้ขณะที่แมนยูไนเต็ดแตกต่างออกไปโดยแทบจะสิ้นเชิง แถมพวกเขาจำเป็นต้องมีกลางรับที่เก่งๆเหมือนไรซ์ไปยืนค้ำเป็นตัวสุดท้ายหน้าแผงกองหลังอยู่พอดีด้วย พอล ปอกบ้าเล่นให้ทีมชาติฝรั่งเศสได้เทพเวอร์ก็เพราะมีกองเต้คอยปัดกวาดด้านหลังให้จนอุ่นใจ เมื่อไม่ต้องพะวงกับเกมรับเขาจึงเค้นเอาศักยภาพออกมาใช้งานจนถึงขีดสุดซึ่งแมนยูไนเต็ดเองก็ควรหาใครสักคนมาเล่นร่วมกันแบบนั้น ผมถึงบอกไงว่าหากไรซ์คิดย้ายออกจากเวสต์แฮมจริงๆแล้วก็แมนยูไนเต็ด เหมาะกว่าเชลซีแน่นอน